สวัสดีค่ะ พบกับแอดช่อง เจ้แอม พาเฮงจ้า วันนี้แอดก็มีแนวทางนะคะ มาฝากลุงป้านะอาเช่นเคยนะคะ ในวันนี้นะคะของฮานอย วี ไอ พี นะคะพิเศษนะคะฮานอยปกติฮานอยเฉพาะกิจนะคะ ลุงป้านะอาท่านใดชอบนะคะ อยากเสี่ยงโชคเสี่ยงทายนะคะ อยากเฮงอยากปังไปพร้อมๆกันกับแอดในช่อง เจ้แอม พาเฮงนะคะ เราก็จะมาติดตามนะคะ ในช่อง เจ้แอม พาเฮงว่าวันนี้แอดมีตัวเด่นตัวสวยตัวงามมาฝากลุงป้านะอานะคะ ท่านใดที่เข้ามารับชมนะคะโปรดพิจารณาญาณตามความเหมาะสม แอดเป็นเพียงแค่สื่อเป็นเพียงแค่แนวทาง อยากแบ่งปันความเฮงอยากแบ่งปันตัวเลขสวยๆงามๆให้กับลุงป้าน้าอาและ เอฟ ซี ทุกท่านที่ชอบในการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายกันนะจ๊ะ ในค่ำคืนนี้ของฮานอยแอดก็มีตัวเด่นตัวดังนะคะ มาฝากลุงป้าน้าอานะคะ สี่เก้าหกแปดสองสี่นะคะสี่เก้าหกแปดสองสี่แปดสองนะคะ ใครชอบก็ตามแอดได้นะคะ ใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านกันเลยจ้า ตัวเด่นตัวสวยในวันนี้นะคะ แอดก็ขอองค์พ่อปู่แม่ย่านะคะ กับองค์ครูบาอาจารย์นะคะ ให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่ชอบในการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายนะคะสองตัวบนล่างนะคะของฮานอยพิเศษนะคะสี่สามเจ็ดสอง สี่เก้านะคะสี่สามเจ็ดสองสี่เก้านะคะ ลุงป้านะ อาร์ เอฟ ซี นะคะ เพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็ เลือกนะคะ ตัวไหนชอบนะคะ ตัว ไหนดีนะคะ คิดว่าเอ๊ะวันนี้น่าจะมาฮานอยพิเศษหรือจะมาฮานอย วี ไอ พี นะคะ ก็จัดสรรกันไปเลยจ้าตามใจชอบนะจ๊ะ วันนี้แอดก็ได้จุดธูปขอพรบารมีองค์พ่อปู่แม่ย่านะคะ ในเลขธูปนะคะ ในวันนี้ของฮานอยก็มี สี่หกสาม นะคะ สี่หกสาม ท่านใดชอบก็ตามแอดได้นะคะ ตัดเล่นกันได้ตามใจชอบกันเลยจ้า สี่หกสาม สี่หกสามหก นะคะ สามหกสี่ ก็ได้นะคะ แล้วแต่เราจะพิจารณญาณนะคะ ว่าเราชอบตัวเด่นตัวดังตัวไหนนะคะ ท่านใดที่เข้ามาชมในช่อง เจ้แอม พาเฮงนะคะ โปรดพิจารณญาณตามความเหมาะสม แอดเป็นเพียงแค่สื่อ เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ อยากแบ่งปันตัวเลขสวยๆงามๆ อยากแบ่งปันความโชคดีนะคะ ย้ำนะคะ แอดเป็นเพียงแค่สื่อ เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ และขอขอบพระคุณลุงป้าน้าอาและ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้กับแอดในทุกค่ำคืนของฮานอยนะคะ ฮานอยพิเศษ ฮานอย วี ไอ พี นะคะ ฮานอยปกตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นลาวนะคะ ลาวพัฒนาลาวสามัคคีนะคะ แอดก็ขอขอบพระคุณอย่างมากนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ในช่อง เจ้แอม พาเฮงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ